ฉันโชคดีได้มาเจอกับเธอ
จริงๆแล้วเขาเคยบอกผมว่าเขาเป็นคนที่
เธอทำให้ฉันเข้าใจ
ไม่มีความฝันอ่ะเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ย
ว่ารักมันไม่ยากเล
เราก็รู้สึกว่าเราเราก็เราก็แชร์เรื่องราวของเราแชร์ความรู้สึกของเราแชร์สิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ย ไม่รู้ทำไม ที่เคยรัก กับใคร
ดีใจที่เราทำให้เขา
มันไม่ดี
รักสิ่งนั้นไปด้วยแล้วก็เขาได้ประสบความสำเร็จไปกับเราด้วยได้มีได้มีที่ยึดเหนี่ยวจากจากที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยจนวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เธอทำให้ฉันเข้าใจ ว่ารักมันไม่ยากไป ขอแค่คนที่ใช่ พอดี ตั้งแต่มีเธอคนนี้รักก็ไม่ยากเลย เธอทำให้ฉันเข้าใจ ว่ารักมันไม่ยากเลย ไม่รู้ทำไมที่เคยรักกับใคร มันไม่ดีอย่างนี้เธอทำให้ฉันเข้าใจ ว่ารักมันไม่ยากไป ขอแค่คนที่ใช่ พอดี ตั้งแต่มีเธอคนนี้รักก็ไม่ยากเลย